ไม่ไม่กระจับน้องนอน ไม่จับน้องนอน กระจับน้องนอนดิ
แม่เอาน้องไอ้นี่ น้องอารมณ์ไม่ดี ฉีกข้างๆแก้มฉีกข้างๆคุณหมอคุณหมอเดี๋ยวหมอตังจะดูแลอย่าอย่าบีบแก้มน้องน้องจะดูเป็นขืนใจค่อยๆหลอกไง
โอ๊ย อ่าครับ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ลิงมันเร็วอ่ะ
น้อยน้องตังต้องค่อยปิดปิดเอาดูดน้ำขึ้นมาหนึ่งสลิง เนี่ยให้น้องกินยาน้องก็ขมมาตีตอนตอนแม่ป้อนน้องตังตอนเด็กๆไม่ใช่แบบนี้เลยนะ
หนูขอโทษ
หนูขอโทษอะไรเล่าหนู
มัน มือหนูลั่น มือลั่น มือลั่น
เข้าข้างแก้มแล้วค่อยๆปิดแล้วเข้าไปเออ น้องยังไม่ทันหายใจเลย เอามาอีก
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษอะไรเรา น้องตกใจเลยตะกี้ปิด <laughs> นึกว่านมแม่ฉีดเหรอไม่ใช่นมแม่นะ เป็นพี่ตังนะน้องวี เข้าใจผิดนะ
อย่า
ใจเย็นๆเห็น
อย่าดุพี่นะ
ดูจังหวะเห็นไหมน้องกลัวเข็มฉีดยาเลยเห็นไหม
ดุ อันนี้ไม่ใช่เข็มฉีดยาครับอันนี้คือน้ำ
น้องกลัว อ่ะอ่ะ
ให้น้ำ
ให้น้องให้น้อง
แป๊บเดียวโอเคเสร็จเรียบร้อย แค่นี้เอง สบายไหม แค่นี้เอง สบายขึ้นไหม
นี่น้องบัว
<laughs> สบายดีไหม สบายดีไหม สบายดีไหม
ไป แม่จะพาน้องไปนอนแล้ว
ไม่เอา
อ่ะงั้นอุ้มน้องไว้แม่จะไปเติมนม
มาครับ
อุ้มน้องไว้นะแม่จะเติมนม
มาไหม
แป๊บเดียวเติมนมเสร็จแล้ว เอาตังที่นอนไม่เก็บพัดลมไม่ติดเลยนะลูก
ครับครับครับ น้องมีน้องมีจุ๊บเจ๊น้องมีจุ๊บเจ๊น้องมี